เดี๋ยวผมจะพาไปดูเวฟร้อยนะผมที่น้องเพิ่งทำไปนะครับ ก็ยอดทำสีเองด้วยนะครับผมอ๋อเป็นช่างรถยนต์แต่เอามาพ่นสีรถเครื่องเนี่ยนะ
ใช่ แต่เขาทำรถแว้นรถมอเตอร์ไซค์แว้นลงแข่งงาน เอ็น จี โอ ไง
พอสักพักหนึ่งเริ่มเริ่มเริ่มเจอไอดอลไอดอลสีก็เลยจัด
ชอบอยู่แล้วแบบแบบ
ชอบอยู่แล้วนะ
ลาวๆอ่ะ
อ๋อลาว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 เออมันมันมัน
เคยโดนรถลาวแดกปะ
มามาโหงเองชอบคนลาวด้วยป่ะ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่ได้ชอบคนลาว
ไม่
โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับช่องเบลล์อิกึนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมผมจะพามาดูเวฟร้อยสิบนะครับผมที่เพิ่งทำใหม่ไปนะครับผมของน้องนนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราผมจะพาไปดู
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เออเวฟร้อยผมพูดผิด เดี๋ยวผมจะพาไปดูเวฟร้อยนะครับผมที่น้องเพิ่งทำไปนะครับก็ยอดทำสีเองด้วยนะครับผมสวยด้วยนะครับผมแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับผมใครที่อยากจะดูเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนี่พาไปรีวิว
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขาตั้งพูด
นี่ครับเวฟร้อยนะครับผม หลายคนอาจจะยังไม่เห็นสภาพเวฟร้อยของน้องนะนี่ครับ ถามว่าเราทำอะไรอะไรไปใหม่ใหม่ไปบ้างน้องนนท์
ทำอาร์มครับ
ทำอาร์มใหม่พ่นสีใหม่
เปลี่ยนสีอาร์มใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็มีไอ้เวฟร้อยเนี่ยตอนแรกอ่ะมันจะเป็นล้อดำแล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นสีอะไรนะ
เดิมๆอ่ะ
เดิมๆเลยคือมีเนียมหลายคนอาจจะไม่ไม่สังเกตหรือว่าอะไรนะพอตั้งแต่ทำนี้น้องนนท์อ่ะก็คือจอดไว้เลยนะผมไม่ก็ได้เอาไปไหนเพราะว่าสีที่จะทำอ่ะมันยังไม่เสร็จจริงๆใช่จริงๆมันยังมันยังมันต้องยังทำสีข้างหน้านะผมก็
มันไม่มีตังค์ซื้อสี มันทำสีเขียวด้วย
สีเขียวนะผมใครจะสปอนเซอร์สีมาก็ได้ครับผมแบบไปสนับสนุนคันเขียวนี้ไว้นะผมก็นี่สภาพที่พ่นสีไป
นี่มีดุมสเตอร์ด้วย
มีดุมสเตอร์โอ้โหพูดดูข้างในด้วยว่ะดูดินี่สีเขียวเลยนะครับผมสีเขียวจริงๆแล้วก็ข้างนี้ฝาด้วยโอ้โหสีเขียวเลยนะครับผม
แล้วก็อันนี้ด้วยฝา
ก็นั่นแหละน้องมันทำรถไปมันคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าน้องอ่ะอยู่ข้างล่างแล้วก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วผมว่าตอนนั้นเราเราไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปไหนเลยนะครับตอนนี้ก็มีประเด็นมาด้วยนะครับผมไอ้ที่ว่าประเด็นอ่าเพลงแสนสองนะครับผมก็คลิปนี้ผมได้มาอยู่ข้างล่างนะครับผมมาอยู่ข้างล่างอยู่กับน้องมันเพราะว่าผมเพิ่งคุยกับมันไปนะครับผมมันก็เริ่มหายโกรธผมแล้วล่ะ
ก็ลื่นนะครับ ดูลื่นนะครับทษที
นะ มันก็หายโกรธผมไปแล้วนะครับผมก็สีที่ใช้จะเป็นสีอะไรบ้างไหนขอดูสี
นี่สีนี้
นี่จะเป็นสีพวกนี้จะเป็นสีเขียวตอนนี้นะครับผมแล้วก็
อันนี้ของพี่บินนะ ของผมอยู่ข้างนอก
สีดำสีดำเราใช้ไหม
ไม่ไม่ใช้
สีดำคือไม่ได้ใช้เลย
ใช้สีรองพื้น
ใช้สีรองพื้นเอานะครับนี่เป็นสีรองพื้นไม่รู้สีอะไรนะเป็นรองพื้นเอา
นี่ อันนี้แลกเกอร์
แลกเกอร์อ๋อเป็นสีแลกเกอร์แล้วของ
แล้วผมก็ซื้อมานี่ของผมของผมอยู่ข้างนอก
อ๋อนี่สีจะตั้งอยู่ข้างรถด้วยไอ้แม็กนะครับผมแล้วก็มีของนนนี่ที่ว่าพ่นสีเสร็จก็ไว้ข้างนอกนะครับผมก็ถือว่าน้องแม่งสุดหว่างานก็คือทำทำงานดีเลยลองดูสีนะนี่ขัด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 ปุ๊บแล้วก็ทำสีเองเลยดูสีแบบไม่มีรอยแบบว่า
ของผมอยู่ข้างนอก ทำเองครับ
แบบเป็นเป็นสะเก็ดสีน้ำหยดอะแบบสีหยดอะไม่มีเลยคือแบบพ่นแบบว่าไม่มีหยดเลยอะพูดง่ายๆครับอันนี้โชว์ของอะไรนี่
แกสซี่
แกสซี่นี่ราคา
ไอออมไอออมฝากถึงไอออมด้วยมึงดูคลิปเนี้ยเนี่ยฟังเสียงฟังเสียง ต้องจัดได้เนาะ
โอเคมันมันดียังไงวะพี่ไอ้บอกพี่หน่อย
มันซับมันซับดี
มันซับดีกว่าใช่
ใช่ วิ่งเร็วๆวิ่งความเร็วสูงๆนิ่ง
แล้วพวกพวกรถในสนามใหญ่ๆที่เขาเขาเขาทำ
ส่วนมากเขาใช้กัน
อ๋อจะ
รถแข่งเขาใช้กันหมดเลย
อ๋อจะคือจะใช้โช้คตัวนี้เลยอ๋อสามพันโอ้สามพันเลยเหรอวะ
ใช่สามพันกว่าบาท สามพันห้า
อ๋อคือทั้งคู่เลย
ตอนผมซื้อสามพันหก
สามพันหกเยสเท่เอาว่ะ
ตอนแรกๆมาแรกๆสามพันแปดอ่ะ
โอ้โหโช้คเนี่ยนะ
เออ
โอ้แพงกันใช่ไหม
แล้วก็ลดเหลือสามพันห้านะตอนนี้
อ่านี่ก็เป็นสีดูดิคือแบบไม่มีรอยสีหยดเลยคือแบบเนี้ยมากพ่นสีเองอ่ะแบบ
แต่มีมีตรงนี้นิดนึง
อ๋อก็มีนิดนึงข้างในนะครับผมมันก็จะมีนิดนึงอ่านี่ประมาณ
อันนั้นอันนั้นไม่ตั้งใจไม่แบบขี้เกียจเนี่ยกูพ่นแม่งเลย
อ๋อคือพอเริ่มขี้เกียจก็พ่นไปเลย
เออแต่แต่ตรงเนี้ยแต่ตรงที่มองเห็นอ่ะผมจะเก็บให้มันเนียน
โอเคนี่คือเอาใจวัยรุ่นเวฟร้อยเลยนะครับผมเพราะว่ามันเอ็งเอ็งแปลเอ็งแปลความคิดที่จะทำรถนี้มายังไง
เบิร์ดเหม่งครับ
เบิร์ดเมง
เบิร์ดเหม่ง
เบิร์ดเมงนี่เขาเขาคือใคร
เขาคือทำช่างเขาช่างรถยนต์
อ๋อเป็นช่างรถยนต์แต่เอามาพ่นสีรถเครื่องเนี่ยนะ
ใช่ แต่เขาทำรถแว้นรถมอเตอร์ไซค์แว้นลงแข่งงาน เอ็น จี โอ ไง
โอ้โห
ก็เลยเห็นเห็นมันเป็นอาร์มเขียวข้างหน้าเขียวกูเห็นแล้วกูถูกใจเลย
ก็เลยจัดมาเลยโอ้โหเวฟร้อยจัดเลย
จันเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
โอเค อ่า
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เว็บนี้นะครับผมก็โอ้โหคือแบบอยู่ว่างๆอ่ะแบบไม่มีอะไรทำอ่ะ
เหลือเหลือดุมต่อไปดุมด้วย
ดูข้างใน
ดุมด้วยแล้วก็ดุมหน้าแล้วก็โช้คหน้า
แล้ว ดูหน้า ชกหน้าข้างหน้านี้นะครับผมแล้วไอ้ความคิดเองเอ่อเองจะใส่ล้อนี่เลยหรือว่าไปขึ้นก้านใหม่ก่อนหรือว่าไง
มันก็ต้องขึ้นล้อใหม่
อ๋อคือต้องขึ้นล้อใหม่หมดเลย
ต้องตัดซี่พ่นดุม
โอ้โหคือต้องทำสีใหม่หมดอ่ะนะครับผมก็โอ้โหความรู้เองไปเอาความรู้การพ่นสีมาจากไหนหรือว่าดูเอา
ดูจากพี่ผมพี่ผมเขาทำสีรถ
อ๋อเย็ดเค
ทำสีเนี้ยมาผมเยอะ
เย็ดเค
ก็คือแบบว่าเหมือนชุดสีเบิกอ่ะ
อ๋อคือเป็นชุดแบบ
เขาทำแบบเหมือนใหม่เลยอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่นี่คือผมพ่นไม่ตั้งใจนะถ้าผมพ่นตั้งใจอะสวยกว่านี้
โอเคเออว่ะเอาเรื่องว่ะก็คือแบบ
ผมขี้เกียจอะ
ขี้เกียจแล้วก็มาพ่นนั่นก็จะมันก็จะประมาณนี้งานนะแต่ถ้า
ใช่ทำสีต้องใจเย็น
ใจเย็น
ห้ามขี้เกียจ
อ่าขี้เกียจแล้วเองเป็นคนยังไง
ขี้เกียจ
<laughs> ใจก็ไม่เย็น
ร้อนใจคุณร้อน
แล้วใจร้อนนะครับแบบอยากให้เสร็จไวๆนะครับผมก็เออ
กูขัด อันนี้ไม่ได้ลอกสีนะ
อ๋อนี่คือไม่ได้ลอก
ถ้าลอกสีอาจจะสวยกว่านี้อันนี้คือไม่ลอกขัดให้มันเนี้ยบเฉยๆใช่คือกูจะบอกให้กาวตรงเนี้ยอาร์มตรงเนี้ยเป็นสนิมเลยนะ
อ๋อ อ๋อคือใช้กระดาษทรายขัดเอา อ๋อคือตอนแรกคือตอนแรกอะนะ
สนิม ใช่สนิมเขอะเลยกูขัดซะเนียนเลย
โอ้ โหคือขัดต้องคือขัดนานไหมตอนขัด
วันหนึ่งอะ
โอ้ยเท่ขัดวัน
จริงๆเขาลอกสีกันแต่ผมไม่ได้ลอกนะ
อือเอาเรื่องว่ะนี่คือเว็บร้อยเดี๋ยวเองไอ้ตัดเสียงให้น้องๆฟังหน่อยเผื่อคิดถึงกัน
ตาติดก่อนไม่รู้ไอ้เหี้ยจอดนานจัด
เอ๊ะ
นี่แค่สตาร์ทล้อก็หมุนแล้ว
ดูแล้ว เอ้ยสวยเลยนะครับดูดูดี สวยสวยเลยสวยเลย อันนี้มันเป็นอะไรนะเข้าเครื่องอะไรเขาเรียกแคมท่อเตยใช่ปะ
ใช่มีแค่แคมตัวเดียว
คือ แคมตัวเดียวแล้วสเตอร์นี่
เสื้อฝาไม่เคยรื้อ
ไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่เคยรื้อยัดแคมครับเปิดฝาตรงโซ่เราลิ้นอ่ะแล้วก็ยัดแคมเข้าไปแค่นั้นอ่ะ
อ๋อเยสเคคือไม่ได้ทำอะไรเลยสเตอร์นี่ก็เหมือนแบบว่ามันไล่มาแล้วด้วยไง
ใช่ไล่สเตอร์รถโลอ่ะ
อ๋อเป็นลันโลเออคันนี้ก็คือคันที่เอาเอาเอามาที่ดันมานี่อะนะ
ใช่พันโล
พันกว่าโลโหเยสเค
พันกว่าด้วย กูขี่เข้าไปในกรุงเทพด้วยเลยนะ
โอ้โหดูขี่ไปกรุงเทพอีก
ขี่ไปกรุงเทพขี่ไปรังสิตขี่ไปเยาวราชไปรังสิตเยาวราชไปมอกรุงเทพ โอ้ไปแม่งหมดอ่ะ
โอ้โหคือแบบไปมา
เปิดจี พี เอสขี่ไปมือเดียวอย่างเงี้ยขี่ไปอย่างเงี้ยเปิดแล้วก็ไป
เย็ดเท่ นั่นแหละก็จากที่มาตอนแรกคือมันจะเป็นอันนี้จะเป็นสีอะไรนะอาร์ม
สีเทา
สีเทาเออมันจะเป็นสีเทานะครับผมแล้ว
แป๊บนึงนะถ่ายคลิปแป๊บ
สีเทานะครับผมแล้วก็พอสักพักหนึ่งเริ่มเริ่มเริ่มเจอไอดอลไอดอลสีก็เลยจัด
ชอบอยู่แล้วแบบแบบลาวๆอ่ะ
ชอบอยู่แล้ว อ๋อเรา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 เออมันมันมัน
เคยโดนรถลาวแดกปะ
มามาโหมเองชอบคนลาวด้วยว่า
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่ได้ชอบคนลาว
ไม่
อ๋อโอเคไม่ได้ชอบคนลาว
ชอบอะไรที่แบบจี๊ดๆไม่เห็นก็เบื่อ
แบบเองชอบแนวแบบจี๊ดๆอะไรเงี้ย
ใช่คือคือรถคันเนี้ยมันมันไม่มีอะไรแล้วไงก็เลยหาอะไรให้มันหน่อย
อ๋อ อ๋อ เย็ดเค
หาอะไรใส่ให้มันหน่อย
เอาวะ ไปเดี๋ยวเรามาดูนี่ประเด็นที่ว่าแสนสองดีมบางคนสงสัยเอ้ยจัดฉากเปล่าจัดฉากหรือเปล่าไม่นะครับ
ขอเบิ่งแน่
ดูสภาพรถจริงๆอ่ะตอนแรกมันมันมันใส่หมดเลยถูกปะ
ใช่
มันมันใส่ครบทุกอย่างเลยไล่ไล่แบบคือมาตอนร้านช่างโตก็คือเฟรมอะไรใส่หมดมันจะไม่อยู่ตรงนี้แต่ว่าพอว่ารู้ว่าเชงปุ๊บพี่บินพี่เบลก็ทำการนี่แหละผมก็เลยรู้สึกเออเฮ้ยแม่งรู้สึกผิดหวังตัวเองด้วยเขาก็จะมาประมาณเที่ยงคืนอ่ะเขาก็จะลงมาไล่รถกันตรงนี้นะผมไล่รถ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 แล้วก็จัดทรงรถจัดอะไรสเตอร์นี่จะเป็นสเตอร์น้องนนท์เลยนะสเตอร์สเตอร์น้องนนท์เลยอย่างเดียวเลย
ขอเบิ่งแน่ จะปิดทำไมเนี่ย
น้องนนท์ขับอย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วก็นี่พวกเสื้อฝา เดี๋ยวว่าเออเออผมพูดไปด้วยก็รู้สึกผิดไปด้วยนะครับเพราะว่านี่นี่คือเสื้อฝาที่เขาไล่กันดูแคมนะผมแคมอะไรตรงนี้เสื้ออะไรใหม่ฝาที่เอามาก็คือตรงนี้เลยที่ไล่กันนะครับผมโอ้โหก็คือแบบเออ
เดี๋ยวรอดูเลย
นี่คือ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 เอาจริงๆเองเองไม่โกรธอะไรพี่แล้วใช่ไหม
ไม่
ไม่โกรธแล้วแล้วโอเคน้องมันก็ไม่โกรธอะไรแล้วนะครับผมก็นั่นแหละเราดูไปครับก็แสนสองมันไม่มีเชงจริงๆนะครับผมก็ขอโทษทุกคนด้วย
โทษทีนะ
อาจจะทำให้แอคด้วย ขอโทษด้วยที่จะทำให้ผิดหวัง
หลอกเลย
นะครับผมก็ล้อเขียวยังไม่เสร็จ
เลื่อนๆ
ถ้าใครที่อยากดูติดตามต่อว่าไปทำสียังไงนะผมก็ต้องรอต่อไปติดตามครับ
ผมบอกเลยผมทำเองหมด
ทำเองหมด
ถามพี่ภูได้
ใช่ไอพี่พี่ก็เห็นอยู่ขัดอะไรนะครับผม
บอกกูขัดเองพ่นเอง
โอเคแล้วข้างหน้านี่เดี๋ยวเราดูเลยเดี๋ยวตอนทำนะผมถ้าใครอยากจะดูว่าน้องมันขัดยังไงพ่นสียังไงก็
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวผมทำคลิปเองเลยคนเดียวด้วย
อ่าเดี๋ยวจะถ่ายดู อ่าเดี๋ยวจะให้นนท์มันถ่ายเอากล้องถ่ายเองคนเดียวเลยนะครับผมก็จะได้รู้ว่าทำมันทำยังไงยากหรือเปล่า
จะมี ดุมหลังเนี่ยจะถ่ายจะทำดุมหลังต้องตัดซี่ขึ้นล้อใหม่
โอ้โหต้องขึ้นใหม่
แล้วก็ดุมหน้าโช้คหน้า
โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้เราผมพามาดูโฉมใหม่ที่นนนี่ทำรถทำสีอาร์มอะไรตัวใหม่นะครับผมก็นั่นแหละแล้วก็ส่วนดีมเชงนะครับผมก็เมื่อเช้าเมื่อ
ขอเบิ่งแน่
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานก็คือพี่พี่เบลที่ว่า <laughs> ก็คือเขาโกรธผมนั่นแหละแล้วก็ก็ไม่ได้เอากล้องอะไรมาแล้วพอตอนเช้าผมเอารถเข้ามาให้ เพราะว่าพี่เบลโทรตามผมนะครับผมว่าให้มาคุยเรื่องเชงแสนสองนะครับผมก็อาจจะมีคนสงสัยว่าเออแล้วรถอ่ะแล้วกล้องอ่ะทำไมทิ้งไว้งั้นไม่ได้ทิ้งนะผมเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะผมไปนอนรีสอร์ทเปิดห้องแล้วก็ทีนี้ตอนเช้าพี่เบลโทรมานัดผมมานะครับผมผมก็เลยรีบเข้ามาแล้วก็เอารถมาเอากล้องมาคืน
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เบิ่งแน่
แต่ตอนที่ผมเอารถมาผมก็จะมาแบบเงียบๆเอารถจอดปุ๊บผมรีบขึ้นมาพี่เบลเพราะว่าพี่บินอ่ะแกโกรธโกรธเหมือนกัน
ดูเฮียโคตรลื่นอ่ะ
พี่บินแกโกรธมากโกรธเหมือนกันเพราะว่าแกต้องไล่รถดูดีแกจัดทรงเนี่ยดูดูดูแกจัดทรงนะไล่เว้าไล่อะไรที่มันลง
อันนี้ลื่นกว่าผมอีก ทรงทรงนี้ผมเป็นคนบอกไว้ตั้งแต่แรก
ใช่ใช่นั่นแหละโอเคก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้น้องนนนี่ด้วยนะครับผมก็ทำความฝันน้องพังไปแล้วระดับหนึ่งก็คือไม่ได้ไม่ได้แข่งจริงๆนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะผมเจ้าเวฟร้อยเวฟร้อยรถลาวครับผมคุณ
ฮะ
อ่ะ
ไม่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 ลาวดิ
อ๋อไม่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 ลาวนะ
เขาเรียกว่าจี๊ดจ๊าด
เออรถมันจีจานนะครับผมก็ฝากด้วยครับติดตามน้องนนนี่ด้วยครับผมเร็วๆนี้สนามเปิด
ขึ้นเฟซขึ้นเฟซให้กูด้วย
สนามเปิดเมื่อไหร่เจอกัน
เดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่
จัดให้ชุดใหญ่ชุดใหญ่แน่นอนครับสนามเปิดเจอกันครับทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.